ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ วันนี้ในยามเช้านะผมประมาณ6 โมงกว่านะผมเพราะว่า ทีแรกว่าจะมาแต่เช้านะครับ พอดีไปเอา หญ้าให้วัวนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผม มาชมการดักปลานะครับ แบบบ้านๆนะสมัยโบราณเลยนะผมก็คือการใส่รอบนะครับ ใส่อะไรเงี้ยนะครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆเคยไปใส่อยู่นะผมแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้เป็น ผ้าแยงนะครับผมเป็นผ้าสีฟ้าๆนะครับมาทำเป็นรอบนะครับ แล้วก็ไปใส่ดักปลานะผม ตอนฤดูการฝนตกนะครับนี่นะครับผม ในทุ่งนานะผมตอนนี้น้ำมันเยอะนะผมมันก็ไหลผ่านคันแทนะผมก็ ต้องระบายออกนะผม ก็เลยต้องมีการดักปลานะผมไว้กินนะผมก็คือมันจะมีปลาเล็กๆนะครับปลาลูกปลาดุกเอ้ยไม่ใช่ลูกปลาดุกลูกปลาคอนะผมลูกปลาช่อนนะครับลูกปลาช่อน แล้วก็ปลาหมอเล็กๆนะผมแล้วก็ปลาซิวนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผมว่า วันนี้เราจะได้ปลาไปกินหรือเปล่านะผมเดี๋ยวไปดูกันนะผม ตอนนี้อยู่ณที่แห่งหนึ่งนะครับของบ้านนงยางนะผมก็คือ ทุ่งนาตั้มทีวีนะผมก็อยู่ฝั่งติดห้วยนะครับอันนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะถือ กล้องโทรศัพท์ข้างหนึ่งครับผมมันจะสั่นนิดนึงนะครับผม ตรงนี้นะครับทางลงนะครับแล้วก็จะไปนู่นไกลๆนะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะผมเดี๋ยวผมถือไปเดี๋ยวมันจะสั่นนะผมแล้วก็คลิปก็จะยาวนะครับผม โอเคครับก็ได้ยินเสียงน้ำไหลนะผมตรงนี้น้ำล้นเลยนะผม ก็มาดูตรงนี้ก่อนนะผมนี่ ครับ พ่อตาใส่ไว้นะผมจุดหนึ่งนะครับผมจุดแรกนะครับตรงนี้ จุดแรกนะครับ มาดูว่ามันจะถูกเยอะไหมครับผม โอ้น้ำเยอะมากนะครับท่านผู้ชม น้ำมิดรองเท้าบูทเลย เอา อยู่ไหนวะ อยู่ข้างหลังเหรอ อันตราย ไม่มีปลาเลย ตรงนี้ไม่ถูกนะผม นิดเดียว เดี๋ยวค่อยมาเอา เปิดดูก่อนเฉยๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวผม ค่อยเทเอานะครับ มันไม่ค่อยถูกนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันไม่มี ปลาที่จะขึ้นมานะตรงนี้ มีแต่ลูกปลาคอเล็กๆนะครับ ที่ยายเอามาปล่อยมั้งนี่ลงมา ตรงนี้เป็นคันเทนาที่ผมตัดนะผมนี่ ก็เริ่มเดินง่ายแล้วผม ที่แรกมันรกมากนะครับ นี่น้ำเยอะเลยนะผม ท่วมหมดเลย ท่วมทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ตัวนี้เป็นข้าวหวานนะผมนี่โอ้สันตัวนี้เป็นข้าวหวานนะผมนี่เป็นข้าว เหนียวนะครับหวาน ข้าวหวานก็โอเคอยู่นะครับปีนี้โอเคอยู่ ได้น้ำนี่แหละนะครับถ้าไม่ได้น้ำโอ้โห ไม่มีข้าวนะครับปีนี้ ทางนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมนี่ข้าวหวานเหมือนกัน แกก็มาตัดพร้อมๆกันกับผมนะครับผมตอนที่หญ้ามันรกๆ นี่ตรงนี้น้ำไหลผ่านแบบแรงเลยนะครับ เป็นกระแสเลยตรงนี้ ตัวนี้เป็นข้าวเจ้านะผมนี่ผมไม่ได้ตัดนะนี่ ที่เป็นดอกหญ้าอยู่ก็คือมันบางๆนะครับก็เลยไม่ได้ตัดนะครับมันไม่ได้หนาเหมือนปีก่อนนะครับผม โอ้ ตรงนี้น้ำพัดแรงเลยนะครับ น้ำพัดแรงเลยนะเนี่ย โอ้ จะถูกไหมเนาะนี่เนาะ ดูสิ โอ้ยโอ้ยได้กบด้วยท่านผู้ชม นี่ ได้กบครับผม กบตัวหนึ่ง จับกบก็น่าวะ เพราะมันมีรูขาดอยู่นะ โอ้ ทีไงวะเนี่ย เอางี้ไหมท่านผู้ชม ผมว่าผมจะ โอ้ยผมยกไม่ไหวครับ นี่ น้ำมันได้โอ้ยมันขาด มานี่ มันขาดครับปลาไม่อยู่สักตัวเลยนะครับไปหมดเลย เหลือแต่กบตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยวจับกบก่อน เดี๋ยววะ มันขาด มันขาดครับนี่ ตัวนี้ได้กบตัวหนึ่งนี่ ไปหมดเลย ไปกับน้ำหมดเลยนะครับ ตรงก่อน สรุปไม่ได้เลย ขาด ตัวนี้ขาดนะผม เดี๋ยวไปชมอีกที่หนึ่ง น่าจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่า มันจะเป็นตรงนั้นนะ เดี๋ยวค่อยมาใส่อันนี้ให้ดีๆ โอ้ ขาดหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องเอาไปซ่อมครับผม เดี๋ยวต้องเอาขึ้นไปซ่อมนะครับ มันเป็นผ้าแยงเก่านะผม แล้วก็ใช้มาสักปี 2 ปีแล้วแหละ นี่มันผุนะครับผม เสียดายมากเลย แต่ว่าได้กบตัวหนึ่งนะครับนี่ กบตัวหนึ่ง คิดว่ากบจะเข้านะ กี้มันขาดผมก็เลยล้วงเอาข้างบนนะครับผม แต่ว่ามันจะมีรูรูหนึ่งอยู่ตรงตูดมันนะ เป็นรูเลยนะ มันขาดล้วงไป ตรงนี้น้ำก็ล้นเหมือนกันนะครับผมนี่ น้ำล้นเลยนะ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่น้ำล้น น้ำสูงเลยนะครับนี่ ข้าวกำลังสวยนะครับ หว่านปุ๋ยก็ไม่ได้นะช่วงนี้ หว่านปุ๋ย ปุ๋ยก็จะไปกับน้ำหมดนะนี่ครับ แค่ใส่ไว้สามที่ ใส่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่เห็นเลย ที่หนึ่งอยู่ไหน โอ้ นี่น้ำไหลรวงเลย ใส่ไว้ไหนวะอีกทีหนึ่ง ไม่มีนะครับท่านผู้ชม รู้ว่าใส่ไว้ตรงไหนนะ โอเคครับท่านผู้ชม ผมเจอแค่สองที่นะ แค่บอกว่าใส่ไว้สามที่ ไม่รู้ตรงไหนอันหนึ่ง หาไม่เจอ